เอาละครับกลับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยด้วยละกันครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลองเลือกเซ็นนักเตะนะครับผมอ่ะแล้วก็ลองเล่นดูละกันนะครับสำหรับนักเตะคนนี้นะครับผมก็เป็น Cody Gakpo นั่นเองนะครับอ่ะถ้าใครยังไม่ได้แลกก็เดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนก็ได้ครับว่าควรที่จะแลกไหมเนาะสำหรับ Cody Gakpo นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูก่อนละกันครับว่าเป็นประมาณไหนเนาะสำหรับ เอ อง เอ ไอ ของเขานะครับถ้าจะแลกมาใช้งานจริงเนี่ย จะโหดจะตึงไหมอะไรแบบนี้นะครับสำหรับ Cody Gakpo อ่าตัวนี้ก็เป็นสไตล์ Prolific Winger เนี่ยผมก็เล่นได้ทั้งปีกธรรมชาติเนี่ยผมแล้วก็เล่นได้ทั้งหน้าเป้าแต่ว่าหน้าเป้าเนี่ยจะ off style เนาะนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะเอามาเล่นได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นหน้าเป้าให้ดูแล้วกันนะครับอืม โอเค วิธีการอัพนะครับผมเราก็จะไม่อัพ auto นะครับเราจะเน้นอัพตามค่าพลังที่เราต้องการนะครับ โอเคก็ใส่ไปประมาณนี้นะครับจบสกอร์เนี่ยสิบเอ็ดนะครับผมเลี้ยงบอลสามนะครับผม อ่า speed ระยะยาว speed ต้นเนี่ยก็ใส่ไปสิบ สิบสองนะครับผมก็จะเป็น สิบเอ็ด สามสิบ สิบสอง แบบนี้เลยนั่นเองนะครับก็จะเน้นเรื่องของการจบสกอร์วิ่งเร็วยิงแรงนะครับแล้วก็ เรื่องของการเลี้ยงบอลประมาณหนึ่งนะครับอืม อ่า ก็เป็นปีกมากผลงานนะครับผมอ่ะ นี่ครับการรับรู้เกมบุกก็แปดสิบแปดนะนะครับควบคุมบอลประมาณนี้แปดสอง แปดสามนะครับ อ่าอยู่ประมาณนี้จบสกอร์เก้าสิบเอ็ดนะทุกคนก็ถือว่าคมแล้วแหละนะครับอ่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับลูกตั้งเตะแปดสิบลูกโค้งแปดสิบห้านะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนความเร็วความเร่งเนี่ยก็อยู่ประมาณเก้าสอง เก้าเอ็ดนะครับผมแล้วก็พลังการเตะเก้าสิบสามบวกอ่าโค้ดบูช่วยด้วยนะครับผมอ่ะ balance ร่างกายแปดสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็พลังงาน stamina อยู่ที่อ่าแปดสิบเก้านะครับอืม ส่วน skill ที่ติดมาเนี่ยค่อนข้างครบเครื่องแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกยิงโค้งระยะไกลนะครับอ่าลูกแถวทรงแถวสองนะครับผมได้หมดเลยสำหรับ Cody Gakpo นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับผมว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ Cody Gakpo ร่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเล่นดูสักสองแมตช์ละกันนะครับน่าจะพอเห็นภาพลางๆนะครับว่าเป็นประมาณไหนเนาะสำหรับนักเตะคนนี้นะครับก็เป็นของแจกฟรีนะครับผมที่สามารถใช้อ่า
El ambiente se llena de colores y la pasión por el fútbol se hace presente en este lugar y la afición, como siempre, es la cereza del pastel.
eFootball Point นะครับอ่ะ แลก มานะทุกคนก็ ใครมีครบ ถึงห้าพัน eFootball Point ก็ ไปแลก Cody Gakpo มาเล่นได้นะครับก็จะเป็น ร่างหัวขาวนะนะ
Agárrense Tokio de las manos, comienza el encuentro.
ครับเอามาลงทีมจริงๆเนี่ยก็จะเป็นทรงผมหัว
Milan frente al Barcelona.
สีขาวนั่นเองนะครับทำผม มา
Y él disfruta con esa presión.
<laughs> อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่า Cody Gakpo ประมาณไหนครับ Cody Gakpo วิ่งนำทางขึ้นมาครับอือ
Sin fallar. Y lo hace de una manera que solo él.
เอ ไอ เนี่ย ค่อนข้างดี เลยนะนะครับ เป็น feel เหมือนกองหน้าเลยแหละนี่ผมก็พยายาม
Kevin De Bruyne. Cody Gakpo.
ทำชิ่งแล้วก็วิ่งให้เขาฉีกแบบนี้นี่ผม
Balón filtrado.
แต่ว่าจังหวะนี้ยังไม่ผ่านเลย ครับ
¡Qué manera de cortar el pase!
โคดี้กาโป โยนออกมา กุลิตมาให้กับเมสซี่ ก็อาจจะมีจังหวะที่แบบ ขึ้นหน้าได้ทันบางจังหวะบางจังหวะก็ไม่ทันเนาะเพราะว่าบางทีก็แบบไม่ได้แบบพุ่งไปข้างหน้าแต่ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเหมือน goal poacher นะครับแม้ว่าจะเป็น off style ก็ตามครับแต่ว่าก็ยังเป็นตัวที่คอยบุกเติมเกมให้กับแดนหน้าได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่อาศัยเรื่องของการ บุกทะลุทะลวงได้ดีครับสำหรับ Cody Gakpo แต่จังหวะนี้เมสซี่ก็จบไม่เข้าเลยครับผม และชนะตีซ้ำเข้าไปก็ยังไม่ได้แต่จังหวะนี้ครับ assist นับหนึ่งครับผม Cody Gakpo ให้กับเมสซี่เลยครับจังหวะนี้ ให้เมสซี่พลิกยิงไปเลยครับ นี่ครับบนออกมาให้ไปที่เนย์มาร์ เนย์มาร์จี้ขึ้นหน้ามา แล้ว Cody Gakpo ก็วิ่งอยู่ประมาณนี้เลยครับผมหาพื้นที่ว่างให้ตัวเองครับแล้วก็ซัดเสาแรกครับลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกันครับ นับหนึ่งครับผมประตูของเขา แต่ว่าแมตช์นี้เรายังตามหลังคู่แข่งอยู่เนี่ยผมคู่แข่งก็เรียกได้ว่ายิงมาก็คือเข้าเลยเข้าทุกลูกเลยดูจังหวะนี้ครับโอ้โห วิ่งฉีกลายดีมากครับแต่ว่าตรงนี้มันบอลมันยาวไปนิดหนึ่งครับน่าเสียดายจังหวะของ Cody Gakpo ครับ แล้วมาแมตช์ที่สองจังหวะนี้ได้ยิงก่อน ถ้าถามว่าเอาไปใช้งานได้ไหมก็ใช้ได้ผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งมากเนาะนะผมแต่ว่าก็เอาไปทำ full team ก็ โอเคอยู่นะครับสำหรับ Cody Gakpo แต่ว่าจะเอาไปเน้นเป็นตัวหลักอะไรขนาดนั้นเหมือนคิวเอโตก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเพราะว่า speed ของเขาก็ไม่ได้ถึงแบบ เก้าสิบเก้า ขนาดนั้นนะครับลูกยิงลูกปั่นโค้งอะไรก็ไม่ได้ดีเท่าพวกนั้นนะครับผมอ่ะแต่ถามว่าเป็นพวกตัวสำรองเป็น super sub ให้กับทีมเนี่ยได้ไหมก็ได้อยู่แล้วนะครับผมชิวๆเลย แต่จังหวะนี้โดนยิงติดบล็อกเลยครับผม คู่แข่งก็ค่อนข้างบล็อกดีครับแต่จังหวะนี้โอ้โหไม่เอาบอลครับจังหวะนี้โคตรน่าเสียดายเลยจริงๆเนี่ยมันควรที่จะถึงบอลแล้วจิ้มเข้าไปพอที่จะ ได้ลุ้นบ้างนะผมแต่มันบางทีมันไม่เอาบอลเนาะนะครับผมเนี่ยมันยิงไม่ยากเลยเดี๋ยวบอยบอก <laughs> ยิงให้ดูเลย เห็นไหม <laughs> ก็ เอาไปที่ เอาไปที่ แปดคะแนนแล้วกันครับสำหรับ Cody Gakpo อาจจะยังไม่ได้สูตรมากเนาะนะครับ แล้วไอ้คู่แข่งนั้นก็ค่อนข้างบล็อกลูกยิงของ Cody Gakpo ค่อนข้างบ่อยเลยครับแบบนี้ แล้ว ดูครับความพยายามเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยครับมีความพยายามสูงเลยค่อนข้างที่จะคอยเก็บบอลให้เพื่อนครับแล้วก็วิ่งฉีกลายแนวรับทำให้คู่แข่งก็ประกบตัวยากอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ Cody Gakpo แต่ถามว่าเก่งเวอร์วังไหมก็อาจจะไม่ได้เวอร์วังขนาดนั้นเนาะในผมก็พอใช้งานใช้การได้อยู่นะผมอ่าใครที่แบบมี eFootball point เหลือๆก็ลองไปแลกมาใช้งานดูนะผมอ่าเพื่อนๆเล่นอาจจะเก่งกว่านี้อีกก็เป็นได้นะครับผมแต่ว่าเราก็เน้นแบบค่าพื้นฐานให้ดูแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับ Cody Gakpo ใครที่อยากใช้งานก็ลองแลกไปดูครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ TGIF กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ